สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดูครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับรายการสยามวาไรตี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบ
สยามวาไรตี้ค่ะ
5 บ่ายโมง 10 นาทีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มีโครงการดีๆให้กับพี่น้องประชาชนเยาวชน
ครับ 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 Neo Star Project 2 นั่นเองจากบริษัท
ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ใช่ค่ะ
Neo Life นะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ
ค่ะ
N27 นะครับโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีนะครับอยู่กับอาจารย์สงบและอาจารย์วีรการสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
นี่ครับเนี่ยเมื่อวานคุยกันละ
ใช
นะ
่
วันนี้เราจะต้องไปชมภาพพร้อมกับคอมเมนต์นะครับวันนี้
อืม
อาจารย์เป็นไงบ้างกับคอมเมนต์
ปกติก็ชื่นชอบอาจารย์
อาจารย์ชมพ
กรรมการทั้งสามท่านอยู่แล้ว
ครับ
ูพุตตี้
ค่ะชอบค่ะ
ครับ
คุณตั๊กลีลา
ลีลานะครับแมนวัฒนยูมุ่งหมาย
ใช่
ค่ะ
นะครับ
สนุกค่ะก็โอเคค่ะ
ยอมรับในสิ่งที่คอมเมนต์ได้ไหม
ยอมรับค่ะ
อุ้ยเขาไม่คอมเมนต์อะไรหรอกนะ
ค่ะนะ
จริงเหรอเขา
จริงเขาชมด้วยซ้ำเดี๋ยว
จริงเหรอ
น่ารัก
ไปดูกันดีกว่า
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูภาพน้องๆพร้อมกับคอมเมนต์ครับ
ค่ะ ค่ะ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
มาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนกล่าวนามสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรา
โชว์นี้ผมรู้สึกว่ามีความสนุกสนาน
ครับ
น้องๆตัวเท่าๆกัน ดูแล้วมันเข้ากันดี แล้วก็ทุกคนสนุกสนานกระโดดเหมือนลิงเลย
เขาเลือกเพลงได้ดีค่ะ เลือกเพลงได้ดีคือเหมาะกับตัวนักร้องนะคะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยสามารถร้องเพลงแล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยสนุกสนานไปกับน้องได้ นี่ถ้าไม่เกรงใจดิฉันจะขึ้นไปดิ้นบนโต๊ะเลยนะคะเมื่อกี้เลยนั่งดิ้นอยู่ก็เกรงใจไงเกรงใจท่านประธานนะคะ
ครับ
ช่วยกันดิ้นนะ
แล้วกลัวบังข้างหลังด้วยนะคะ กลัวขึ้นยืนบนโต๊ะแล้วเขาจะไม่มองน้องนักร้องไงกลัวจะมองดิฉันเพลินไง เลยนั่งเต้นดีกว่า
คือดีที่สุดสำหรับ 5 โรงเรียนก่อนหน้านี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทำให้เราเชื่อแล้วก็เราก็อินไปด้วยครับลูก แต่ว่าขอให้โรงเรียนต่างๆ ต่อๆมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูรวมๆแล้วมีความสุขครับผม ขอบคุณมากครับโหวตกันมานะครับ
ครับ
ก่อนจะจบเดี๋ยวท่านลองฝากอะไรกับ
เชิญชวนโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศเลยครับ
โรงเรียนเชิญชวนค่ะเชิญชวนโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วยโหวตกันเข้ามาด้วยนะครับจะเป็นแรงใจให้กับเยาวชนของโรงเรียนในนามของโรงเรียนต้องขอขอบคุณครับทุกโรงเรียนที่โหวตให้กับโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีครับ
ตอนนี้เราก็ยังมีการรับสมัครกันอยู่นะคะเรื่อยๆนะคะสำหรับโรงเรียนที่ยังไม่ได้มาสมัครก็ยังรับสมัครอยู่นะคะ
ครับผม ครับผมทางสยามธุรกิจนะครับหนังสือพิมพ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ติดตามชมน้องๆโรงเรียนอนุบาลทหารบกลพบุรีเนี่ยได้ติดตามชมกันที่ได้ช่องสยามธุรกิจชาแนล
ธุรกิจ Channel นะครับ
ได้หลายช่องทางเลยนะคะ
ครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้
พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ
นะครับ ครับผม search เข้าไปเลยนะครับก็อย่าลืมเชียร์นะครับ
ค่ะ
N27 โรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เราทั้งหมดคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่กับรายการสยามวาไรตี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณนะครับ
ดร.นพรุตเวชกุลค่ะบริษัทเนโอไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
และ
กระทรวงมหาดไทยค่ะ ฝันที่เป็นจริง